ก่อนที่ยาโคบจะเสียชีวิตก่อนที่อิสราเอลเสียชีวิตก็ได้เรียกลูกๆมาพร้อมๆกันแล้วก็อวยพรแก่ลูกๆสิ่งที่ยาโคบอวยพรนี้เกี่ยวข้องกับบุคลิกของคนนั้นเป็นศักยภาพของคนนั้นหรือเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับเขาในอนาคตบางคนก็สามอย่างเลยบางคนก็อย่างเดียวนะครับเป็นบุคลิกศักยภาพและคำพยากรณ์เริ่มคนแรกรูเบนในข้อที่สามเป็นต้นไปข้อที่สามรูเบนรูเบนเป็นลูกคนแรกคงจะคาดหวังว่าโอ้โหคงจะได้พรเยอะกว่าใครเป็นพิเศษแต่พอพ่อแล้วก็คงจะได้รับตำแหน่งปุโรหิตในครอบครัวแล้วก็ได้บุตรสิทธิบุตรหัวปีสองเท่าแต่พอพ่อเริ่มพูดอวยพรนะพ่อก็บอกว่าไม่ใช่พรเหล่านั้นไม่ได้เป็นของรูเบนเพราะว่ารูเบนทำสิ่งที่น่าอับอายก็คือไปนอนกับภรรยาของพ่อเนี่ยเจ้าทำให้ที่นอนของเราเป็นมลทินที่นอนของเราเป็นมลทินก็คือไปนอนกับภรรยาของพ่อดังนั้นเนี่ยรูเบนก็เลยไม่ได้รับพระพรนั้นส่วนพระพรนั้นก็ตกไปอยู่กับเลวียูดาและโยเซฟตามที่อธิบายมาในบทก่อนหน้านี้ปรากฏว่าไม่มีเผ่าใดเลยที่เล็กน้อยเท่ากับเผ่ารูเบนเป็นงั้นไปไม่มีบุคคลสำคัญมาจากรูเบนเลยไม่มีเลยขนาดดานธรรมดาธรรมดาเล็กๆยังมีแซมสันมาจากดานอะไรเงี้ยนะแต่ใครมาจากรูเบนรูเบนใครวะ <laughs> ประมาณนี้นะทั้งที่เกือบจะสมควรได้รับพรเยอะที่สุดแต่เพราะว่าการให้ตัณหาครอบงำชีวิตเขาได้สูญเสียพระพรอันยิ่งใหญ่นั้นไปต่อมาข้อที่ห้าถึงเจ็ดพูดถึงซิเมโอนกับเลวีสองคนนี้เนี่ยไม่เพียงแค่เป็นพี่น้องแม่เดียวกันเท่านั้นแต่นิสัยก็ยังเหมือนกันด้วยก็คือเป็นคนโหดร้ายและชั่วร้ายในอพยพสามสิบสี่ที่ฆ่าล้างบ้านเชเคมจนสร้างปัญหาใหญ่เนื่องจากความชั่วร้ายของพวกเขาลูกหลานของเขาจึงอยู่แบบกระจัดกระจายซิเมโอนได้กลายเป็นเผ่าที่เล็กที่สุดในสิบสองเผ่ากันดารวิถีบทที่ยี่สิบหกเผ่าของซิเมโอนไม่ได้รับหัวเมืองใดๆเลยแต่ว่ามาอยู่แจมกับยูดาห์ก็คือมาอยู่หนึ่งอยู่เป็นติ่งของยูดาห์อยู่แค่นั้นเองแล้วก็สุดท้ายแล้วซิเมโอนก็ได้สูญเสียเอกลักษณ์ของความเป็นเผ่าไปเพราะว่าซิเมโอนเนี่ยไม่มีมันไม่เหมือนกับเอฟราอิมมนัสเสอยู่ตรงนี้กาดอยู่ตรงนั้นแต่ซิเมโอนอยู่ไหนอยู่กระจายกระจายไปทั่ว <laughs> คือมันไม่มีดินแดนของตัวเองแต่มีอยู่แต่ว่ามีแบบกระจายไปอยู่กับเผ่าชาวบ้านเขาส่วนเลวีก็เหมือนกันเลวีก็ไม่ได้รับดินแดนขนาดใหญ่ไม่มีอย่างนั้นเหมือนกันยกเว้นในสมัยของโยชูวาที่พระเจ้าสั่งก็คือให้ยกหัวเมืองบางเมืองให้กับคนเลวีเป็นเมืองลี้ภัยเท่านั้นเองแต่ว่าเขาไม่มีอ๋อเนี่ยเลวีอยู่ตรงนี้ดังนั้นด้วยความชั่วร้ายความโหดเหี้ยมของซิเมโอนและเลวีเขาจึงไม่ได้ดินแดนแบบเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเลวีมีการเปลี่ยนแปลง ในประวัติศาสตร์ของเขาสักหน่อยหนึ่งก็คือว่าเลวีได้รับพรเป็นพิเศษที่ภูเขาซีนายเพราะว่าเลวีเนี่ยอยู่ฝ่ายโมเสสเมื่อคนละทิ้งพระเจ้าไปกราบไหว้วัวทองคำตอนนี้โมเสสขึ้นไปบนภูเขาสี่สิบวันนั่นแหละแต่ว่าเลวียังคงยืนหยัดอยู่ฝ่ายพระเจ้าอยู่ฝ่ายโมเสสอพยพสามสิบสองจึงส่งผลให้เขากลายเป็นเผ่าปุโรหิตของอิสราเอลเกือบไม่รอดนะเลวีเนี่ยซิเมโอนกระจายไปทั่วเลวีก็ไม่ได้ดินแดนก็จริงแต่อย่างน้อยได้เป็นปุโรหิตเพราะว่าเขายืนหยัดอยู่ฝ่ายพระเจ้าดังนั้นไม่ว่าเราผิดพลาดพลั้งไปมากสักเพียงไรถ้าเรากลับตัวกลับใจก็จะกลายเป็นพระพรอีกเผ่าหนึ่งคือเผ่ายูดาห์ยูดาห์ได้รับการอวยพรเยอะที่สุดในบรรดาในบทที่สี่สิบเก้านี้นะครับพูดถึงยาวที่สุดยูดาห์จะได้ครอบครองแบบสิงห์ซึ่งกลายเป็นผู้นำของเผ่าอื่นๆดาวิดและพระเมสยาถูกเรียกว่าสิงห์แห่งยูดาห์ยูดาห์ได้นำเผ่าอื่นๆตลอดช่วงเวลาในถิ่นทุรกันดารและก็ตลอดเวลาที่มีระบอบกษัตริย์ในอิสราเอลยูดาห์เป็นเชื้อสายหลักเป็นราชวงศ์ของดาวิดราชวงศ์ยูดาห์ในข้อที่สิบพูดถึงคทาหมายถึงสัญลักษณ์ของคำสั่งกษัตริย์คือเขาจะได้ปกครองได้เป็นกษัตริย์แล้วก็มีอันนึงน่าสนใจบอกว่าจนกว่าชิโลจะมาชิโลนี้หมายถึงพระเมสสยาจะมาถึงคำพยากรณ์ก็บอกว่ายูดาห์จะอุดมสมบูรณ์ข้อที่สิบเอ็ดน่าสนใจยูดาห์จะทำไงเขาจะผูกลาของเขาไว้ที่ต้นองุ่นและผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นผลแดงและซักเสื้อผ้าของเขาด้วยเหล้าองุ่นซักเสื้อคลุมด้วยน้ำองุ่นสีเลือดคือว่าปกติเนี่ยเขาจะไม่เอาลาไปผูกที่ต้นองุ่นทำไมรู้ไหมมันจะกินองุ่นหมดเลยแต่แสดงให้เห็นว่ารวยมากอุดมสมบูรณ์มากกินไปสิกินไงก็กินไม่หมดหรอกประมาณนี้ปกติเขาจะไม่ซักเขาจะซักเสื้อด้วยน้ำใช่ไหมอันนี้รวยจัดเอาเหล้าองุ่นมาซักเสื้อเลย มันจะสะอาดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไม่เป็นไรว่ารวยไว้กันรวยไว้กันซึ่งคำพยากรณ์นี้เกี่ยวข้องกับว่าเชื้อสายของยูดาห์จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและได้รับพระพรอย่างมากมายแล้วพระคริสต์เนี่ยเป็นเชื้อสายของยูดาห์ดาวิดเชื้อสายยูดาห์พระเมสสิยาเป็นเชื้อสายของดาวิดใช่ไหมและเราผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นเชื้อสายของพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราจะรับพระพรเยอะที่สุดเลยในบรรดาพรทั้งหมดข้อที่สิบสามพูดถึงเซบูรุนว่าเซบูรุนเนี่ยจะมีดินแดนติดทะเลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลกาลิลีจะเป็นบริเวณที่มีการค้าเจริญรุ่งเรืองอิสคาข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกจะได้รับพรด้านการเกษตรก็จะมีผลิตผลทางการเกษตรต่างๆมากมายอิสคาซึ่งได้รับการยอมรับว่าบริเวณเผ่าอิสคานี้เป็นบริเวณที่เพาะปลูกได้เกิดผลดีที่สุดเผ่าดานไม่ค่อยเด่นมากนักแต่ปรากฏมาแวบๆในสมัยของแซมสันที่มาจากเผ่าดานนั้นเผ่าดานได้นำคนอิสราเอลให้นำไปสู่การนับถือรูปเคารพในผู้วิจัยบทที่สิบแปดกาดลบเก่งอวยพรสั้นๆนะกาดจะลบเก่งอาเชอร์จะเกิดผลดีปลูกพืชเกิดผลดีมีสวนองุ่นมากมายในที่ราบลุ่มคาราเมลดังนั้นอาเชอร์ก็จะอุดมสมบูรณ์นับทลีได้รับการยกย่องและได้รับการชื่นชมจากเผ่าอื่นเป็นพิเศษก็คือว่า นัฟทาลีเนี่ยมีชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหากับใครดังนั้นเผ่าอื่นก็จะไม่ค่อยตำหนิหรือว่ามาเป็นศัตรูกับนัฟทาลีในข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกพูดถึงโยเซฟว่าจะได้รับพรอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วก็ข้อที่ยี่สิบเจ็ดพูดถึงเบนจามินว่าจะเป็นนักรบที่เก่งกาจซึ่งในประวัติศาสตร์อิสราเอลมีนักรบเก่งๆมาจากเบนจามินมากมายเช่นเอฮูดซาอูลโยนาธานและก็คนอื่นๆยาโคบก็อวยพรบุตรทั้งสิบสองคนนี้ซึ่งเป็นอนาคตของอิสราเอลภายใต้คำอวยพรของบุตรแต่ละคนนี้ยูดาห์ได้รับพรมากที่สุดและเราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระคริสต์แล้วก็เราเองเป็นผู้ที่รับพรท่ามกลางบรรดาชนชาติทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าพอสั่งเสร็จแล้วนะพออวยพรทุกคนเรียบร้อยแล้วนะก็บอกว่าอย่าลืมนะเอาพ่อไปฝังที่ดินแดนคานาอันนะในนาของเอโฟรนคนฮิตไทในนาที่ชื่อมักเปราในดินแดนคานาอันนะครับเพราะว่าอับราฮัมปู่ของพ่อได้ซื้อเอาไว้เรียบร้อยแล้วและให้ฝังพ่อที่นั่นแล้วเมื่อสั่งเสร็จแล้วยาโคบก็ยกเท้าขึ้นนอน แล้วก็สิ้นใจ จากไปอย่างสงบ